สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่เราทำเนาะในช่วงนี้ เพื่อที่จะ stop doomscrolling ได้บ้างนิดนึง อย่างแรกที่เราช่วงนี้เราทำก็คือการดูหนังโดยการใช้ ดี วี ดี ดี วี ดี player พวกเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็หนังจากแผ่นแบบนี้ ก็จะให้ feelings คนละแบบกับการดูหนังแบบ streaming แต่ว่า physical media เราเป็นคนชอบมาก เราเป็นคนชอบเก็บสะสมพวกอย่างเงี้ย แล้วก็ว่าวันนึงแบบ หนังใน Netflix หรือใน streaming มันจะหายไปก็เลย ชอบสะสมแบบนี้ ต่อมาเราก็ชอบฟังเพลงผ่าน ซี ดี ส่วนมากที่เราฟัง เราชอบฟังเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ soundtrack ก็ฟังผ่านเครื่องใหญ่ แล้วก็เครื่องเล็กแบบนี้ เวลาเดินทาง ส่วนมากก็เป็น soundtrack หนังประมาณนี้ แล้วก็ต่อมา บางครั้งเราก็ชอบฟังผ่านเทปคาสเซ็ต เพราะว่ามันจะให้ feel ต่างกันมากๆกับ ซี ดี เสียงมันจะเป็นคนละแบบ เราก็จะฟังผ่านเครื่องใหญ่หรือว่าเครื่องเล็กแบบนี้ ต่อมาถ้าสมมติว่าแบบว่าไม่ได้พกสองอันนี้ไป เพราะว่ามันมันต้องใช้พื้นที่เยอะเนาะ เราก็จะพกแค่ เอ็ม พี สาม ไป มันก็จะเล็กกว่า แล้วก็เพลงก็จะอยู่ในนี้อย่างเดียว ต่อมาเราชอบเล่นซูโดกุ ช่วงนี้เราชอบเล่นซูโดกุมากเลย แบบเวลาว่างๆรอน้ำรออาหารอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาเล่น นอกจากซูโดกุแล้วก็มี word search คือหาคำศัพท์ เหมือนที่เคยทำตอนเด็กๆเลย สนุกมาก แล้วก็เราช่วงนี้เราเขียนจดหมายหาเพื่อน ก็จะมีเป็นซองจดหมายแบบนี้ แล้วก็ระบายสีเอาเวลาส่ง แล้วก็ติดสแตมป์ปกติใช้กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ส่งแล้ว แต่ว่าเรามีกระดาษแบบนี้ก็เลยโอเค ส่งให้เพื่อน แล้วก็เราชอบตกแต่งเวลาส่งให้เพื่อนๆด้วย ต่อมาไดโซจะมีพวกกิจกรรมเนาะ ซึ่งแรกๆเราจะเป็นกิจกรรมแบบตัดแปะอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราไปค้นมาแล้วเจอเป็นตัดแปะรูปต่างๆ เราตัดแปะไปนิดหน่อยเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า เราติดไปนิดนึงแล้วมันก็จะเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้ อันนี้ในการ วาดรูปจดหมายเนาะ เราชอบอ่านหนังสือที่เป็นเล่มเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าแป๊บเดียวมันก็จะอ่านจบเนาะ เวลาเรานั่งรถไปไหนแล้วก็อ่านแล้วมันก็ช่วงเวลาสั้นๆก็จะจบภายในเล่มเดียว เราเราชอบหนังสือสั้นๆมาก ต่อมาจะเป็นนิตยสารที่เราชอบอ่านในช่วงนี้ก็จะเป็นศิลปวัฒนธรรม ชอบอ่านมาก จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือว่าเกี่ยวกับอดีตอะไรเงี้ย เราชอบมากเลย ต่อมาเล่มนี้เป็นเล่มที่เราเพิ่งสั่งมาของสารคดี สวยมาก แล้วก็ภาพดี เป็นเล่มนึงที่เราประทับใจในปีนี้เลย สารคดี แล้วก็เราชอบสั่ง อ่า National Geography มันก็จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ภาพก็จะสวยมากเลย National Geography ตัวอย่าง hobbies ของเราในช่วงนี้ เผื่อเพื่อนๆอยากจะทำตามบ้างเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมี hobbies อะไรแนะนำเราก็แนะนำมาได้นะ คุยกันคลิปหน้าค่ะ